หูแดงเบอร์สอง ตัดเลย ว้าววิงว้าวสเวตเตอร์เอ้ยไม่ใช่ ไหมพรม ไหมพรมคาร์ดิแกนไหมอุ้ย ไหมพรมคาร์ดิแกนไหมพรมบางนะคะ สามพันห้าร้อย ปกติ สามพันเก้าร้อย ช่วงนี้พี่ๆเอาไปทำราคากันได้เลยร่ำรวยกันไปเลย คุ้มมากนะคะพี่จ๋า จะเป็นผ่าหน้า แต่มีแบบว่าไม่ผ่าหน้าปนปะวะ
นิดหน่อย
นิดเดียวประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ส่วนใหญ่เป็นผ่าหน้าล้วนนะคะขายได้ทั้งปีงานนี้เพราะว่าเป็นผ้าบางแต่ช่วงนี้แบบลมเย็นๆแล้วคุณพี่ขายได้ขายง่ายขายคล่องต้นทุนประมาณยี่สิบบาทนะคะงานค่อนข้างดีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากลายเสือปะนี่ หายากนะถ้าเป็นผ่าหน้านี่หายากนะบอกเลยนะคะ
งานน่ารักนะ นี่
กระสอบสี่สิบห้ากิโลนะคะคุณพี่
เนี่ยผ่าหน้าประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยเก้าสิบเลยอะ จำนวนตัวก็เยอะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบตัวบวกลบได้เลยนะคะ บางกระสอบสองร้อยเลยเนาะ ค่อนข้างลดเห็นบ้ามีโอนาวีด้วยคลาสไซส์นะ S M L เอ็กซ์ แอล นิดหน่อยนะพี่เป็นผ้าบางคนถามหาเยอะมาก
น่ารักมากเลย
น่ารักอ่ะดูดิ ดูผู้ดีมากเลยอ่ะดูสีสีนางแบบผู้ดี สีนางผู้ดีมากเลยนะคะ ใครรับรีวิวรีบพิมพ์รับรีวิวมาเลย ส่งฟรีไปเลยดีกว่าเนาะถูกหวย
อืม
ถูกหวยส่งฟรีไปเลยคริสต์มาสไม่พอรีวิวเลยจ้ะ
ใหม่นะ
เหลือกี่ลูกของไม่พอขายเลยคริสต์มาส นี่อะไรยังอยู่แบบใหม่มากเลยอ่ะดูดิพี่แค่ขายเบอร์หนึ่งนะคะนี่ กระดุมกระเดิมอะไรอยู่ครบจ้ะ
เนื้อผ้าไม่ต้องพูดถึง
ไม่เกร็บเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยมากต้นทุนประมาณยี่สิบบาทใครรับรีวิวใครส่งฟรีไปเลยปกติ สามพันเก้าร้อย นะนี่ลดแล้วลดอีกเลยนะคะ ฝั่งเพชรเพชรก็มี
โอ้ยตัวนี้น่ารัก
เนี่ยเอาไปคัดแยกขายได้นะคุณพี่ คัดแยกแบบงานแบรนด์ลูกค้าแค่วันนี้มาซื้อสิบลูก เอาไปประมูลถ้าเป็นแบรนด์หรือว่าลายสวยๆเขาเอาไปประมูลนะคะ
งานน่ารักน่ะ
งานแบบลูกคุณหนูอ่ะพี่และต้นทุนยี่สิบบาทใครจะไปรู้ว่าถูกขนาดนี้วะ
ไม่ได้แล้วพี่ ยังไงก็ต้องมี
ต้นทุนยี่สิบบาท
ยังไงก็ต้องเห็นอยู่ดี
ต้นทุนยี่สิบบาท แก๊ปค่ะตัวนี้พี่ขายร้อยหนึ่งก็กำไรตัวละแปดสิบแล้วอ่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะคะ
สาวออฟฟิศใส่กันอยู่
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
รู้ดิ
นักศึกษาก็ใส่
นักศึกษาก็ใส่เยอะแบบเนี้ย
นัก นอนไง นักศึกษาสาวๆออฟฟิศใส่เยอะนะคะ
เอาไปรีดหน่อยนะ จะเห็นทรงนะ
งานค่อนข้างดีอ่ะขายป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บหมดเลยนะคะหมดไปตอนไหนไม่รู้นะลูกค้าบอก
เจเมื่อกี้เรียกผมเหรอ เรียก หมูกระทะเปิดแล้วเหรอ เฮ้ย
ใช่เหรอ
มาเดิมอยู่วันนี้
เปิดแล้วเหรอ
เราต้องไปอุดหนุนเขาหรือเปล่าเนี่ย
อ่าใครว่างก็มากินหมูกระทะได้นะพี่หน้าร้านมี
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้เจ้าของไล่มาพี่พี่เมฆเนี่ย ไปทิ้งขยะ ไปทิ้งขยะเดินมาเจ้าของไล่มามาถามพี่คนนะเพราะว่าพี่ไปนี้
เอาไปทิ้งขยะหน้าร้านเขาอย่างนี้เหรอ
โอ้โห
ไม่
แม่เหรอ ไปทิ้งขยะหน้าร้านเขาเหรอ
ไม่
อยู่ตรงริมถนนอยู่แล้วนะ
เออ
โอ้ยน่ารัก
ทิ้งตั้งนานแล้ว แต่ที่นี่ไม่รู้นะ
อายเขาอีกเลย
ว่าเหรอพี่หัวโล้นเดินมาบอก
ไม่ต้องมาบอกแล้วแต่
เขาเปิดร้านอาหารเราไปทิ้งขยะ
อืม
ต้องเขียนสามสองสามสี่
หลังร้านได้
มอสซิโมบ้า
หลังร้านได้
มีปัญหาอีก บางตัวเป็นครอบน่ารัก
เนี่ย ผ้าดีมากนะคะ ใหม่มากเลย
ช่วงนี้ลมเย็นมาแล้วนะคะ แบรนด์ลอฟค่ะ ขายก่อนรวยก่อนนะพวกเนี้ยพี่ พรุ่งนี้นั่งพรุ่งนี้เอากางเกงมาไลฟ์ได้ละ กางเกงสก๊อต
อ้าว เอช แอนด์ เอ็ม เออ ลืมดูแบรนด์ให้ลูกค้าเลยนะ อุ้ยน่ารักจังตัวนี้ โอ้โห ดูตัวนี้ อือหือ
โอ้โหอลังปะล่ะ อลังมากแม่ค่ะตัวนี้ บางตัวมันแบบลูกคุณหนูลูกผู้ดีอ่ะคุณพี่แต่งานต้นทุนยี่สิบเท่านั้น
มีแฟชั่นด้วยนะ เอาไปขายเป็นแบบไหมพรมแฟชั่นเด็กวัยรุ่นชอบ น่ารักอ่ะ
เราต้องบอกพี่เมธบอกขยับขึ้นใกล้ๆ อ๋อเขาก็น่าจะ ผ้าดีเลยเนาะ
อืม งานใหม่มาก
ลอฟค่ะ มันขายได้ทั้งปีนะงานไหมพรมคาร์ดิแกนบางนะคุณพี่
ใส่แบบว่าพนักงานห้างอ่ะ คนทำงานในห้าง
เออเออเออเคยเห็นเนาะ คนทำใช่คนทำงานในห้องแอร์นักศึกษาขายดีมากนะคะ
ใส่กันหมดนะ
ป้ายห้อยก็ติดเยอะนะนี่อุ้ยน่ารัก น่ารักมากอ่ะคุณพี่ให้ดูใกล้ๆเลยใหม่จริง โอ้ยดูความแดงความสดของเขานะคะ แอล แอล บี รับรีวิว <laughs> ได้ค่ะคุณพี่ ค่ะประจำฉันเอง ถูกใจก่อน สะอาดงานดีเลยคุณพี่ เฮ้ยทำไมกดถูกใจไม่ได้วะอ้วน เออได้ละ
วิบวับ วิบวับ
ใครจะสั่งกระสอบใหม่สั่งได้สั่งเลยนะคะ คร่าวๆว่ามีหนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งกระสอบหนึ่งร้อย จริงเหรอโอ้งานจ่อลงเยอะมาก
อ้าวมันมีเยอะขนาดนี้
ฮะ
ทำไมมีเป็นร้อย
เก็บหลายตู้แล้วไง ไปอ่ะ ไม่เป็นไรขายเรื่อยๆ อุ้ยดูดิน่ารักสะอาดสะอาดสะอ้าน เอช แอนด์ เอ็ม สเวตเตอร์ดอกไม้ไม่พอของหมดแล้วค่ะไม่ต้องไม่ได้รีวิวค่ะ ของไม่ได้รีวิวแล้วคุณพี่ดอกไม้หมดแล้วนะจ๊ะ
พรุ่งนี้ลงของมา
ไม่
อืม
เพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวให้แพ็คของไงของน่าจะเยอะเพราะวันนี้ไม่ได้แพ็คเลย หนูบอกขอขอขายก่อนวันนึง
แก๊ปจ้า แก๊ปอีกแล้วจ้า
มีแบรนด์เห็นป่ะพี่ ลดจังเลยลายเสือลูกค้าชอบมากนะคะบางกระสอบก็มีบางกระสอบก็ไม่มีนะ
<laughs> ลาย ลายก้นหอย งานค่อนข้างใหม่นะคะพี่ๆ ลูกค้าหลายคนได้ไป ปลื้มทุกคนเลยนะคะ
ลุ้นโอกาสชนะนัดต่อไป
บางคนบอกอะไรสั่งมือสองทำไมได้มือหนึ่งใหม่มากค่ะ เออจริงๆนะ เดี๋ยวเอาให้ดู รีวิวเราเยอะแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ลงหน้าเพจไง
เพราะเราจะขายของก่อน
มันรกไง <laughs> จาขอบ มันรกหน้าเพจนะ
เพราะว่าเราเน้นขายของก่อนนะคะ รีวิวเราไม่ต้องเน้นเพราะเราอ่ะ พี่คิดดูว่าถ้าขายไม่ดีจริงจะลงของทุกวันวันละร้อยลูกเหรออย่างวันนี้ลงสองร้อยนะคะ ของเราแบบเออเราค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพของโกดังเราอยู่แล้วนะคะ
ถ้าขายไม่ออกเอาของไปไว้ไหนดี
ใช่ ถ้าขายไม่ถ้าขายไม่ออกของเต็มโกดังแล้วค่ะตอนนี้
แก๊ป
บางวันร้อยกว่าลูกนะ ขายออกนะคะ
ร้อย ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบก็มี
ร้อย ใช่อ่ะพีคพีคเลยเนาะร้อยเก้าสิบเท่าไหร่น่ะโอ้โหเยอะมากนะคะ
สองร้อย สองร้อยกว่า
บางวันประมาณสองสามพันลูกไม่ใช่นะคะล้อเล่น
ขายเยอะ ขายเยอะนะพี่วันหนึ่งขายเยอะลูกค้า
ลูกค้าเยอะ
เยอะนะ
ลูกค้าประจำก็เยอะมากนะคะแถมไม่พอลูกค้าใหม่ๆก็เยอะเยอะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ถ้าถ้างานไม่ดีจริงแล้วก็ถ้าเราไม่ดีจริงพี่ ลูกค้าเราไม่ติดเยอะขนาดนี้นะคะบอกเลยนะ งานเบอร์ไหนเกรดไหนเราแจ้งหมดนะคะ เราไม่บังคับลูกค้าซื้อแน่นอนให้เป็นความสมัครใจตัวนี้น่ารักมาก
ดีเจ วี
ว่าผ้าบนเก้าอี้ดีไหม ก้มๆตลอดเลยนะ โอ้โห ดูกระดุมนี่ กระดุมแบบเลิศวินเทจมากอะ ถ้าของไม่สวยจริงไม่ใหม่จริงใครจะกล้าโฟกัสขนาดนี้คะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
งานดีจ้ะงานดีงานดีมากใหม่มาก
ไม่เป็นไรแม่
บางคนเอาไปใส่เป็นเสื้อแฟชั่นนะ
กำลังฮิตบอกเลยกระสอบ
สวยๆเออ
สี่สิบห้า โลค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ตัวบวกลบ วิบวับปะล่ะตัวนี้ คุณหนูคุณนายมาก คละไซส์นะคะ S M L X L นิดหน่อย
น่ารัก เอ พี ที ไนน์ ผ้าค่อนข้างใหม่นะพี่ให้ดูหลายทีแล้วนะว่ามันเป็นอย่างนี้เลยนะ
ตัวนี้น่ารักมากค่ะ มีปักเลื่อมด้วย เมื่อกี้เลื่อมไม่พอตัวนี้เลื่อมหนักเข้าไปอีกนะ โอ้โห
ไปแยกทำราคากันเอานะ เสืออีกแล้ว
อย่างลายเสือบางคนไปแยกทำราคานะคุณพี่ทำราคาได้ดีเลยนะคะ ต้นทุนมันยี่สิบบาทอ่ะพี่ ขายแปดสิบร้อยหนึ่งก็รวยแล้วนี่เอาจริง
มีเยอะมากนะเนี่ย เยอะพักใหญ่ มาลายมาลายตัวนี้น่ารัก
พรุ่งนี้ค่อยโบลิ่ง ไม่ไหวละขาเกา เการักตัวเอง
งานค่อนข้างดีนะจ๊ะ ใครอยากได้รีบสั่งโปรโมชั่นอยู่
สั่งตอนโปรเนี่ยค่ะ ตอน สามพันเก้าร้อย ขายดีและ สามพันห้าร้อย ขายดีกว่านะคะ
โอ้เสืออีกแล้ว โอ้โห ตัวนี้สวยมาก
สามตัวแล้วนะ
ลายเสือตัวนี้สวยมาก
สวยแซ่บ ว่าจะขอซื้อลูกค้าสักตัวหนึ่ง ไม่ได้หรอก คนดู
เคยประสบความสำเร็จ
พี่อ๋องก็ใส่เสื้อขอพี่ว่าพี่ก็จะใส่เหมือนกัน ลูกค้าประจำเราเองจ้า โอ้โห ดูกระดุม กระดุมยังเป็นเพชรค่ะ วิบวับขนาดนี้
เยอะจัง
บางคนเอาไปแยกสีนะ สีพาสเทลก็ขายราคาหนึ่งนะคะ
สีสวย
ต้นทุนมันยี่สิบบาทอะพี่ขายได้ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ยิ่งใครขายตลาดนัดเท่าไปกองนะ ห้าเก้าสองตัวร้อยนะพี่เชื่อปะขายไม่ทันแน่นอนนะ เยอะขนาดนี้นะคะ ขายดีจริงๆนะ แต่บางคนเอาไปขายแปดสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่ความสามารถนะคะ บางคนเขาเน้นทำรอบเร็วเนาะเขาก็ขายถูกนะคะ
เสืออีกแล้วจ้า
อุ้ยหลายตัวเนาะ สี่ปะ
โอ้โห ตัวนี้ป้าย ดูป้ายนาง อลงอะไหล่กระดงกระดุมใหม่จริงๆนะจ๊ะ
ดูกระดุมนี่น่ารักมากคุณพี่ ต้นทุนยี่สิบบาทนะคะพี่กระสอบสี่สิบห้าโลนะ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยตัวได้เลยนะคะ ได้เลยเว้ย
เอา เสื้อสาวอวบดอกไม้หนึ่ง เดรสสาวอวบดอกไม้หนึ่ง เสื้อคอตตอนป้ายเขียวหนึ่ง ป้าบางแค
ใครส่งมาเนี่ย
แล้วนี่นี่มาเอาอะไร
อ๋อให้ไม่ได้เลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยบอก มันพูดว่าอะไรนะเดสสาวดอกไม้เสื้อเดสคอตตอนใช่ไหม
เดรสหนึ่ง เสื้อหนึ่ง แล้วก็เสื้อคอตตอนป้ายเขียวที่มาลงเมื่อเช้าแบบเนี้ยเป็นลายคอตตอน
เละเริ่มเลย
ต้น ที่เราไปรื้อเมื่อเช้าบอกเขาดิ ที่เรามารื้อเมื่อเช้าเนี่ยคอตตอน
ก็ที่เราบอกแล้วมันเรือคนรู้เรือไปเนี่ย
ที่เขามาเลือกไปเจ็ดลูกอ่ะ
อันนี้ก่อนเราเรือ
เจ็ดลูกพรุ่งนี้มาเอาอีกห้า
โอ้หมดแล้ว
นั้น
ใช่เหรอนี่อยู่สามยังไม่เอาเขาฝากไว้ผมเอา
ถ้ามาเอาเพิ่มอีกห้า
เพิ่มห้า
รอนานโอ้โหตัวนี้น่ารักมากสีม่วงพาสเทล รับลูกใหม่ได้เลยค่ะพี่แมวทักแชทเลยแค่จัดโปรอยู่นะ สามพันห้าร้อย นะคะตอนนี้คุ้มมากต้นทุนต่ำกำไรสูงนะจ๊ะ
หืม
ไม่ใช่หยิบเวฟปอยเขียวมา
เอามาเอามาผิดพี่รับผิดชอบ
เนี่ยกูเดินแมวใหม่ อ้าว เขาหลับอยู่รถเหรอ
ถ่ายรูปกูอะ
ฮะ
อยากถ่ายรูปเลยกู เกมดำ
เลิศงานเลิศงานดีเนี่ย
บานาน่ารีพับบิก
ไหน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงไปห่อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เช้าพี่พี่พี่แม่บอกนะ น้องพี่แขกก็เจอก็มีใช่ไหมสองรุ่นอ่ะลงตู้แค่ไปละรุ่นหนึ่งอ่ะนี่คันนี้ไม่ใช่เหรอนี่ดูรถถ่ายรูปป่ะ
อย่าไปคุย
จำไม่ได้ตายแล้วกู
อย่าไปคุยกับพี่เม่เลย คุยคนเดียวปล่อยเขาคุยคนเดียวอ่ะดีแล้ว
จอดทุกวันจำรถไม่ได้ตายละ
เออ
อุ้ยน่ารัก ตัวนี้น่ารักมากอ่ะ ขายช่วงนี้กำลังดีเลยนะพี่ๆแบบอากาศกำลังดีนะไม่หนาวเกินไปนะคะกำลังเย็นๆสบายๆเนาะเอางานนี้ไปขายนะคะ มึงมุกมึงใส่ได้เลยนะขา มุกใส่ได้เลยนะขา
เอามาคุยเอาแล้ว
ไม่
จะขายว่า
แก๊ปอีกแล้วแบรนด์ก็ได้อยู่นะคะมีแบรนด์ให้ลุ้นทำราคาทุกกระสอบ
โอ้ก็จะหมด
ตัวสุดท้ายแบรนด์ลอฟด้วยแครปแครปแครป แคปหน้าจอเลยค่ะคุณพี่ สามพันห้าร้อย บาทโปรโมชั่นอยู่นะคะเสื้อไหมพรมนะเป็นคาร์ดิแกนนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นผ่าหน้านะคะอาจจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแฟชั่นปนเนาะแต่งานขายง่าย ต้นทุนต่ำประมาณ ยี่สิบ บาทต่อตัวเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่งานสะอาดใช้ได้จริงๆพี่ลูกค้าแบบ เอาทีห้าลูกสิบลูกเลยนะนี่พูดจริงๆนะคะ <laughs> ใครสนใจสั่งได้เลยช่วงนี้ขายดีนะคะ พี่อยากให้แบบขายก่อนรวยก่อนเนาะ